สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์แม่ JO2 นะคะ ก็สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC พลังเงียบ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทั่วโลกนะคะ ที่เป็น FC ของอีล่านะคะ ก็มีข่าวมาเล่า <laughs> นะคะ วันนี้เป็นวันที่พักผ่อนถูกไหมคะ ก็ตั้งแต่วันก่อนแล้วเมื่อวันที่ น้องได้ของมาถูกไหมคะ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ ที่พ่อลุงนะคะ ก็แม่หน่อยสั่งแล้วพ่อลุงก็ไปซื้อมาให้ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่น้องก็คือ <laughs> ขับได้อยู่แล้วถูกไหมคะ ก็เป็น ของเล่นสันทนาการที่ถูกใจอุ๋งอิ๋งมากๆเลยถูกไหมคะที่เราเห็นกันแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็หมายเลข 99 ถูกไหมคะ ก็วันนั้นอยากจะเอาไป งานที่น้องไป ที่วันนั้นวันไหนล่ะ บุรีรัมย์หรืออะไรเนี่ยที่จะไปที่นางรองถูกไหมคะ <laughs> จะเอาไป แต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปครูหมอนอิงก็สถานอยู่เหมือนกันว่าโอ๊ยถ้าเกิดน้องเอามอเตอร์ไซค์น้อยไปเนี่ยสงสัยได้วิ่งรอบห้านหลังห้านนะคะจับกันไม่หวัดไม่ไหวแน่ๆนะคะ พอวันนี้ได้พักผ่อนนะคะ วันก่อนแม่หน่อยก็ขับให้เราเห็นถูกไหมคะมันเล็กนะแต่มันน่ารักมากเลย เป็นมอเตอร์ไซค์เล็กที่ขนาดเพียง 49 ซีซีนะคะ ก็ไม่ต้องจดทะเบียนถูกไหมคะ แล้วก็น่ารักใช้เครื่องเบนซินนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน เป็นเหมือนเครื่องตัดหญ้านะคะ ก็มี เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินน้องก็ขับ แล้วมันเหมือนเครื่องตัดหญ้าเสียงมันก็ดังแว้นๆนะคะ ก็ถูกใจน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็ ชอบนะคะ อยากเอาไปเล่นนำ พี่นำพ่อโจนำใครๆหลายๆคนที่นู่น แต่วันนั้นอ่ะไม่ได้เอาไป เพราะว่าก็คือพี่หมวดเพียวเขาก็จูงแล้วก็มันคงเต็มรถนั่นแหละ แล้วก็พี่หมอนอิงก็สถานอยู่ <laughs> ว่าจะเอาไปไหม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นความขี้ดื้อของอุ๋งอิงถูกไหมคะเนาะ แล้วก็วันนี้เป็นวันพักถูกไหมคะ หลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ซ้อมเพลง ไลฟ์สดแล้วอะไรแล้วเนาะ ตอนเย็นน้องก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ ถนนหน้าบ้านก็ประมาณ สัก กิโลหนึ่งนะคะ เข้ามาก็ วนๆไปพ้นโค้งก็ประมาณ100เมตร แล้วก็วนกลับไปทางหน้าบ้านอีก100เมตร ไม่ค่อยมีรถค่ะ ตอนที่อาจารย์แม่ไปงานเนาะ เข้าใจว่าตรงถนนหน้าตรงนั้นน่ะ นานๆจะมีรถผ่านสักทีนึง พ่อแม่ FC ก็เป็นห่วงกัน ตั้งแต่วันแรกแหละที่น้องขับก็ บอกให้ใส่สนับขาสนับแขน ใส่หมวกกันน็อกถูกไหมคะ น้องก็ มาใส่ทีหลังแต่วันเนี้ยรอบแรกไม่ได้ใส่แล้วคงพ่อเอกบ่นหรือยังไงก็มาใส่ถูกไหมคะก็ใส่แล้วก็สตาร์ทเครื่องไม่ได้ <laughs> พ่อเอกต้องมาดึงให้นะคะก็ขับวนไปวนมา ได้ความสนุกนะคะก็ทำงานเหนื่อยไงอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ทำงานตลอดไม่ได้พักเลยอันนี้ก็เป็นอันที่สามารถที่จะผ่อนคลายด้วยความสนุกสนานถูกไหมคะสนุกสนานเลยนั่นแหละเห็นหน้าเห็นเสียงหัวเราะได้ยินเสียงหัวเราะแล้วก็มีป้าดายืนเชียร์อยู่ข้างๆกำแพงแล้วก็ พ่อเอกถ่ายคลิปถูกไหมคะให้พวกเราดูด้วยความสนุกสนานนะคะแต่ความสนุกสนานยิ่งจะบังเกิดเมื่อ มีคำพูดของพ่อเอกมาว่า จะเอารถมอเตอร์ไซค์น้อยเนี่ยไปด้วยพรุ่งนี้แต่เราก็ยังไม่เห็นนะคะยังไม่เห็นขึ้นรถไปแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปอะไรจะเกิดขึ้น สนามที่วัดหนองหมากพรุ่งนี้ถูกไหมคะวัดหนองหมากที่ปากช่องอ่ะเกรดไว้อย่างดีเลยสนุกสนานมากคงถ้าน้องเอาไปคงจะขับแว้นได้แหละนะคะแล้วก็หลังห้านนี้พ่อโจคงมีคอนเทนต์กันสนุกสนานเลยเราก็คอยตามกันความสนุกสนานคืออุ๋งอิ๋งเขายังเด็กอยู่ถูกไหมคะพ่อแม่แม่ทั้งหลายก็ห่วงนะคะขับเราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกระวังนะรถมารถมีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็หลายคนก็แสดงความเป็นห่วงแต่อาจารย์แม่มองเห็นสายตาน้องนะคะ น้องสนุกมากกับการที่ได้ขับรถถูกไหมคะกับ เล่นวนไปวนมานะคะเป็นการ ผ่อนคลายหลังจากที่ทำงานหนักมาช่วงเดือนที่แล้วเลยนะคะจนถึงวันกฐินเนาะโอ้โหแบบอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่ซ้อมเพลงเข้าห้องอัด MV นะคะแล้วยังต้องทำงานแทนพ่อโจอีกตั้งหลายหลายคืนนะคะพ่อโจลงมาคุม ที่วงสองน้องก็ต้องทำหน้าที่แทนหลายๆเรื่องก็คือไม่ได้กลับ เราก็อยู่ขึ้นฉากจนเช้าหลายๆวันเลยนะคะช่วงนั้นเนาะน้องก็เหนื่อยนะคะพอได้ของเล่นถูกใจก็เป็นอะไรที่ถูกใจอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งนะคะแต่พรุ่งนี้คนที่สถานคนแรกคือพี่หมอนอิง <laughs> นะคะเพราะพี่หมอนอิง บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าโอ๊ยถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยนะ คง สนุกแล้วก็ต้องคอยจับอยู่ข้างหลังนั่นแหละความซนความดื้อของน้องแต่อาจารย์แม่ว่าถ้าเกิดเอาไปก็คงแบบว่าคือเป็นของเล่นของคนทั้งวง <laughs> พวกพี่ๆพ่อๆแม่ๆทั้งหลายเนาะคงแบบว่าเห็นแล้วไงเห็นแล้วในคลิปแล้วทีนี้ทุกคนก็อยากจะมาเล่นนำน้องใช่ไหม มันก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่ง แต่คงไม่ถึงขนาดเอาขึ้นไปบนเวทีมั้งมันจะสนุกเกินไปไหม แต่ก็ไม่แน่นะอุ๋งอิ๋งทำอะไรได้หมดแหละแต่ว่าเวทีกว้างนะคะเวทีของสาวน้อยยาว ขับรถได้เลยนะคะ แล้วรถมันไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่เสียงมันดังนะคะเวลาที่ปิดแล้ววันนี้เวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งขับมีเบิ้ลด้วยนะคะเบิ้ลเบิ้ลน้ำมันเบิ้ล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 เลยนะคะน่ารักนะคะคลิปนั้นเป็นคลิปที่แบบว่าฟังแล้วก็ ดูแล้วก็ขำไปด้วยสนุกมองจนแบบ ขำจนแบบ น้องจนจบคลิปเลยดูด้วยความสบายใจนะคะก็นี่แหละคือถ้าดูคลิปของอุ๋งอิ๋งคราวใดก็จะได้แต่ความสุขนะคะความเฮฮา ไม่มีจริตจะก้านคิดอะไรก็เป็นไปตามนั้นนะคะน้องก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเล่นก็คือเล่นนะคะก็เฮฮาไปเนาะแล้วก็ท้ายคลิปพ่อเอกนะคะน้องบอกว่าพ่อเอกลองขับ ก็ยังเป็นห่วงบอกให้ใส่หมวกด้วยนะพ่อเอกก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะแล้วก็ขับไปน้องเป็นคนถือกล้องเองถูกไหมคะก็เนาะเห็นด้วยความน่ารักน้องก็จะแบบ มีความ สนุกร่วมกับคนในบ้านมีกิจกรรมร่วมกันสม่ำเสมอนะคะก็เนาะแล้วก็คนที่ยืนเชียร์ก็ยืนยิ้มอยู่นั่นแหละป้าดายืนยิ้มเห็นหลานขับรถวนไปวนมานะคะมีความสุขมากๆเนาะเราก็สนุกกับน้องไปด้วยถูกไหมคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามดูกันว่าไอ้มอเตอร์ไซค์น้อยเนี่ย เบอร์99เนี่ย จะได้ไปงานกับอุ๋งอิ๋งไหมแล้วคนที่ จะแบบแทบช็อกเลยนะคะ คือครูมันอิงกับพี่แองจี้ดูสิว่าจะแทบช็อกเลยไหมเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะคะก็เราก็แบบว่าพรุ่งนี้น้องมีแสดงที่วัดหนองหมากนะคะหนองหมากหนองปากช่อง ก็ไกลเหมือนกันนะคะจากบ้านก็แต่ว่าไม่ไกลมากนะคะก็ไกลพอดูเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าอุ๋งอิ๋งพรุ่งนี้จะมีแนวเล่นแนวขำๆอะไรให้พ่อแม่ FC ดูนะคะก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปนะคะขอ พูดถึงอุ๋งอิ๋งกับมอเตอร์ไซค์น้องเพียงแค่นี้นะคะก็ฝากกดติดตามช่องอาจารย์แม่ด้วยนะคะก็คนที่ดูคลิปนะคะขอให้ดูคลิปอย่างมีความสุขนะคะขอให้ร่ำให้รวยนะคะมีความสุขอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะคะก็ ดูด้วยกันไปนานๆฝากกดติดตามช่องอาจารย์แม่กดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟัง สวัสดีค่ะ